สีส้มนี้คันของพี่โก้นะคะกำลัง โอ้โห โอ้โห speed ล้อ
เขาเกียร์สองแล้วมั้ง ความเร็วเพิ่มนิดนึง
เอาใหม่ เอาใหม่ อุ้ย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 เสียวจังเลย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น โกจะขึ้นใหม่แล้ว
นี่พี่ไซมอนนะคะกำลังเป็นตัว check point ให้กับพี่โก้อยู่นะคะ เพราะทางขึ้นเนี่ยชันมาก 45 องศา
ไม่ออนแล้ว
และเราก็ยังมีอุปกรณ์เสริมนะคะ ก็คือ เชือกนะคะ เอาไว้ลากพยุงช่วยขึ้นมาค่ะในกรณีที่ล้อหลัง ขาดกำลังแรงส่งนะคะ
มันเหมือนที่พี่ขึ้นงั้นอ่ะ แต่ไปกดแม่งไม่ขึ้น ปีนี้ใจ เห็นคาร์บอนแล้ว สบายสบายพี่โดน ถ้าพี่ได้ขึ้นมาไม่น่า